สล็อตยอมรับ แตะจุดต่ำสุดหลายครั้ง ข่าววงในชี้ กลาสเนอร์อาจได้รับโทรศัพท์เร็วๆนี้ เปิด ห้า ประเด็นร้อนที่คุณอาจยังไม่รู้ ช่วงเวลานี้คงไม่มีแฟนลิเวอร์พูลคนไหนรู้สึกสบายใจนัก กับฟอร์มการเล่นและผลการแข่งขันที่น่าผิดหวังอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางบรรยากาศที่อึมครึมและคำถามมากมายที่ไร้คำตอบ บทความนี้จะพาคุณไปเจาะลึก ห้า ประเด็นสำคัญที่น่าประหลาดใจจากข่าววงในล่าสุด ซึ่งอาจทำให้คุณมองสถานการณ์ของสโมสรในมุมที่ต่างออกไป และเป็นเรื่องที่แฟนบอลตัวยงไม่ควรพลาด หนึ่ง. ข่าวลือชวนระทึก ผู้จัดการทีมคนใหม่ อาจได้รับโทรศัพท์เร็วๆนี้ มีข่าวลือที่น่าสนใจอย่างยิ่งหลุดออกมาจากสถานีโทรทัศน์ Sky Sport Austria ซึ่งกล่าวถึงโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ว่าอาจกลายเป็นตัวเต็งแบบไม่คาดฝัน ที่จะเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนต่อไปของลิเวอร์พูลหากมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แหล่งข่าวได้กล่าวถึงสถานการณ์นี้ไว้อย่างน่าสนใจว่า บางทีโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ควรจะเปิดโทรศัพท์ของเขาไว้ เพราะผมจินตนาการว่าเขาอาจจะได้รับโทรศัพท์เร็วๆนี้ ประเด็นนี้ถือว่าจับตามองไม่น้อย เพราะผลงานของกลาสเนอร์นั้นเป็นที่ประจักษ์ทั้งการพาไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตคว้าแชมป์ยูโรปาลีก พลิกประวัติศาสตร์พาคริสตัลพาเลซคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพและที่สำคัญคือเคยพาทีมเอาชนะลิเวอร์พูลมาแล้วในหลายโอกาส แต่ในมุมมองของผมแล้วก็ยังไม่แน่ใจนักว่าในเชิงสไตล์การทำทีมนั้นลิเวอร์พูลจะเล่นเกมรุกได้ดุดันมากขึ้น หรือน้อยลงภายใต้การคุมทีมของเขา สอง. แนวคิดสุดแปลก ดิทมาฮามันเสนอให้ปล่อยยืมฟลอเรียนเวิร์สท่ามกลางเสียงวิจารณ์ฟอร์มการเล่นของนักเตะหลายคน ดิทมาฮามัน อดีตกองกลางของทีม ได้เสนอแนวคิดที่น่าประหลาดใจอย่างยิ่ง โดยเขาเชื่อว่าสโมสรควรพิจารณาปล่อยยืมฟลอเรียนเวิร์สเพลย์เมเกอร์ตัวใหม่ในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคม หากนักเตะยังไม่สามารถพิสูจน์ตัวเอง และปรับตัวเข้ากับทีมได้จนถึงช่วงคริสต์มาส ฮามันได้กล่าวถึงความเป็นไปได้ในการปล่อยยืมตัวในเดือนมกราคม ซึ่งเป็นแนวทางที่แทบไม่เคยเกิดขึ้นกับนักเตะระดับบิ๊กเนมที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีม สำหรับผมแล้ว ผมคิดว่าแนวคิดนี้เป็นอะไรที่แปลกมาก และไม่น่าจะเกิดขึ้นได้จริง เพราะการปล่อยยืมตัวนักเตะที่สโมสรลงทุนมหาศาลไปในเวลาเพียงไม่กี่เดือน ก็เปรียบเสมือนการยอมรับความพ่ายแพ้ ในการพยายามดึงศักยภาพของนักเตะออกมา ซึ่งน่าจะเป็นทางเลือกสุดท้ายที่สโมสรจะพิจารณา สาม. ช็อกวงการเรอัลมาดริดปฏิเสธข่าวคว้าตัวอิบราฮิมาโคนาเต้อย่างสิ้นเชิงสำหรับข่าวคราวเกี่ยวกับอนาคตของอิบราฮิมาโคนาเต้ที่มีข่าวลือกับเรอัลมาดริดมาตลอด ล่าสุดมีข้อมูลที่น่าตกใจจากสื่อชั้นนำที่เชื่อถือได้ อย่างเดวิดออนสตีนและฟาบิซิโอโรมาโนรายงานตรงกันว่าสโมสรเรอัลมาดริดได้ติดต่อมายังลิเวอร์พูลโดยตรง เพื่อยืนยันอย่างชัดเจนว่าพวกเขาไม่มีความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับโคนาเต้ไม่ว่าในรูปแบบใดก็ตาม แม้กระทั่งการรอเซ็นสัญญาล่วงหน้าแบบไม่มีค่าตัวในช่วงฤดูร้อนหน้า สถานการณ์นี้ทำให้ทางเลือกในอนาคตของโคนาเต้ลดลงอย่างเห็นได้ชัด และยิ่งตอกย้ำความเห็นที่ว่าทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเขาในตอนนี้ คือการจรดปากกาเซ็นสัญญาฉบับใหม่ที่ลิเวอร์พูลยื่นให้ เพื่อสร้างความมั่นคงในอาชีพค้าแข้งและกลับมาเรียกฟอร์มแก่งกับทีมอีกครั้ง ขณะที่ปัญหาเฉพาะตัวของผู้เล่นอย่างโกนาเต้ยังคงอยู่ ปัญหาในภาพรวมของทีมก็ถูกสะท้อนผ่านคำพูดของผู้จัดการทีมเช่นกัน สี่. คำสารภาพจากปากอาร์เนอร์สล็อตเราแตะจุดต่ำสุดมาแล้วหลายครั้ง อาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมปัจจุบันได้ออกมายอมรับอย่างตรงไปตรงมาถึงฟอร์มการเล่นที่น่าผิดหวัง โดยเขากล่าวว่าที่ผ่านมาเขารู้สึกว่าทีมได้มาถึงจุดที่เลวร้ายที่สุด หรือจุดต่ำสุดมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง คำพูดโดยตรงของเขาที่สะท้อนถึงความรู้สึกดังกล่าวคือ ผมคิดอยู่สักพักแล้วว่าเราแตะจุดที่เลวร้ายที่สุด หรือจุดต่ำสุดแล้ว คุณควรคาดหวังว่าเมื่อพิจารณาจากคุณภาพที่เรามี เราได้มาถึงจุดต่ำสุดมาแล้ว สองถึงสาม ครั้ง อย่างไรก็ตามคำพูดนี้กลับสร้างความกังขาไม่น้อย เพราะฟอร์มการเล่นของทีมดูเหมือนจะยิ่งแย่ลงเรื่อยๆ โดยเฉพาะเกมรับที่เปราะบางและเปิดพื้นที่มาก จนรู้สึกว่าทุกครั้งที่คู่แข่งได้ลูกตั้งเตะ ลูกเตะมุม หรือสวนกลับเร็ว ทีมก็พร้อมที่จะเสียประตูได้ทันทีทำให้คำว่าจุดต่ำสุดของสล็อตอาจไม่ใช่จุดที่ต่ำที่สุดจริง ๆ ก็เป็นได้
ห้า. ข่าวดีในตลาดซื้อขายลิเวอร์พูลขึ้นแท่นตัวเต็งคว้าอองตวนเซเมนโย ท่ามกลางข่าวร้ายก็ยังมีข่าวที่น่าตื่นเต้นในตลาดซื้อขายอยู่บ้าง โดย The I Newspaper สื่อในอังกฤษ ได้ระบุว่าณจุดนี้ลิเวอร์พูลถูกยกให้เป็นตัวเต็ง Front Runner ในการแข่งขันคว้าตัว อองตวนเซเมนโยกองหน้าความเร็วสูง วัย ยี่สิบห้า ปีของบอร์นมัธ อย่างไรก็ตาม เส้นทางนี้อาจไม่ง่ายนัก เพราะมีรายงานเพิ่มเติมว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ให้ความสนใจในตัวนักเตะทีมชาติกาน่ารายนี้เช่นกัน ซึ่งอาจทำให้การแข่งขันเพื่อลายเซ็นของเขานั้นดุเดือดยิ่งขึ้น แม้ว่าข่าวการเสริมทัพในแนวรุกจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจ แต่หลายฝ่ายยังคงเชื่อว่าตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก ในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมที่กำลังจะมาถึงนั้นคือตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเพื่อแก้ปัญหาเกมรับที่กำลังเป็นจุดอ่อนของทีม
หมดสภาพ ไร้ภาวะผู้นำ เจาะลึกคำวิจารณ์สุดแรง จากคาราเกอร์ถึงโมซาลาห์ โมฮัมเหม็ดซาลาห์คือหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูลอย่างไม่ต้องสงสัย เขาคือสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จ และเป็นที่รักของแฟนบอลหงส์แดงทั่วโลก สถานะความเป็นตำนานของเขาดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครกล้าตั้งคำถาม อย่างไรก็ตาม ล่าสุดได้เกิดประเด็นร้อนขึ้นมา เมื่อเจมี่คาราเกอร์ ตำนานกองหลังของสโมสร ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ฟอร์มการเล่น และบทบาทของซาร่าอย่างตรงไปตรงมาและรุนแรง คำพูดของเขาได้จุดประกายการถกเถียง และทำให้หลายคนต้องหันกลับมามองสถานะของซูเปอร์สตาร์ชาวอียิปต์ผู้นี้อีกครั้ง
คำวิจารณ์ที่ตรงและแรงจากปากตำนาน ประเด็นหลักที่เจมี่คาราเกอร์หยิบยกขึ้นมาคือฟอร์มการเล่นของซาร่าที่ย่ำแย่ลงอย่างเห็นได้ชัดในช่วงหลัง โดยเขาใช้คำที่รุนแรงว่า หมดสภาพแล้ว ซึ่งเป็นคำวิจารณ์ที่น่าตกใจ และมีน้ำหนักอย่างยิ่ง เนื่องจากมาจากปากของอดีตนักเตะระดับตำนาน ที่เคยร่วมคว้าแชมป์กับสโมสรมาแล้วนับไม่ถ้วน คาราเกอร์แสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมาว่า แม้เขาจะรักและเคารพซาร่านะ แต่เขาก็ขอพูดตามตรงเถอะ เขาหมดสภาพแล้ว เขาแย่มากในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา ในช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลต้องการผู้นำและอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้ เขาไม่เคยอยู่ตรงนั้น แล้วแบบนี้คุณจะยกตัวเองว่าเป็นคนสำคัญของทีม แต่ล่องหนไปในเกมที่สำคัญแบบนี้ไม่ได้ ปัญหาที่ใหญ่กว่าฟอร์มการเล่น คือการขาดภาวะผู้นำ นอกเหนือจากฟอร์มการเล่นที่ตกต่ำคำวิจารณ์ของคาราเกอร์ยังชี้ให้เห็นถึงปัญหาที่ใหญ่กว่านั้น นั่นคือการที่ซาร่าไม่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในช่วงเวลาที่ทีมกำลังเผชิญกับความยากลำบาก และต้องการเขามากที่สุด การล่องหนไปในเกมสำคัญคือสิ่งที่คาราเกอร์มองว่าไม่คู่ควรกับนักเตะที่ถูกยกให้เป็นคนสำคัญของทีม ประเด็นเรื่องภาวะผู้นำนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง เพราะแฟนบอลมักจะคาดหวังให้นักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ไม่เพียงแต่จะทำผลงานส่วนตัวได้ดีเท่านั้น แต่ยังต้องสามารถแบกรับความกดดัน และเป็นที่พึ่งพิงให้กับเพื่อนร่วมทีมในยามวิกฤตได้อีกด้วย ตำนานที่ต้องยอมรับความจริงของสังขาร ในขณะที่คำวิจารณ์ของคาราเกอร์อาจฟังดูรุนแรง มุมมองจากแฟนบอลบางส่วนกลับสะท้อนความเข้าใจในสถานการณ์ปัจจุบัน โดยยอมรับว่าซาร่าคือตำนานของสโมสรที่ไม่อะไรต้องพิสูจน์อีกต่อไปแล้ว แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับความจริงของธรรมชาติที่ว่าไม่มีอะไรฝืนสังขารได้ มุมมองนี้นำเสนอความสมดุลระหว่างการให้เกียรติต่อทุกสิ่งที่ซาร่าได้สร้างไว้ให้กับสโมสร กับการยอมรับว่าอายุและสภาพร่างกายอาจส่งผลต่อฟอร์มการเล่นของเขาในปัจจุบัน แม้คำวิจารณ์จะหนักหน่วง แต่แฟนบอลส่วนใหญ่ยังคงให้การสนับสนุนและหวังว่า เขาจะสามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาได้อีกครั้งในเร็ววันนี้